สวัสดีเชียงราย by เทศบาลตำบลป่าซาง ช่วงสนทนาภาษาข่าว
มาติดตามช่วงสนทนาภาษาข่าวนะครับข่าวสารที่น่าสนใจในจังหวัดเชียงรายจากรายการสวัสดีเชียงราย by เทศบาลตำบลป่าซางกันนะครับวันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ข่าวแรกข่าวจะไปกันที่ กรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทรราชินี ตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติและสถานีอนามัยพระราชทานในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเมื่อตะวานนะครับซึ่งเมื่อช่วงเช้านะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อตะวาที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทรราชินีดอยตุงตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายแพทย์หญิงมยุรากุสุมกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทรราชินีประธานการตรวจเยี่ยมพร้อมคณะได้เดินทางตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทรราชินีดอยตุงโดยมีนายแพทย์วชิรพงษ์คำล่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับมีนางสาวนันทวรรณกันคำประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายผู้แทนอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ร่วมเป็นคณะผู้ตรวจเยี่ยมซึ่งก็ได้ไปเยี่ยมชมอาคารสถานที่กิจกรรมการดำเนินงานต่างๆของทางสถานีอนามัยและก็ร่วมประชุมเพื่อที่จะติดตามการดำเนินงานพร้อมกับรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อที่จะวางแผนสนับสนุนการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติรวมถึงให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในสถานีอนามัยเพื่อให้การดำเนินงานของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีดอยตุงมีการดำเนินการด้านสุขภาพให้เป็นที่พึงพอใจของผู้รับบริการ และก็เป็นสถานีอนามัยที่มีคุณภาพมาตรฐานภูมิทัศน์สวยงามสมพระเกียรตินะครับสำหรับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราราชินี ดอยตุงตั้งอยู่บ้านมูเซอปะก้วยเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ที่ หก ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายห่างจากพระตำหนักดอยตุงไปประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรกึ่งนะครับห่างจากตัวเมืองจังหวัดเชียงรายก็ประมาณสักหกสิบกิโลเมตรมีพื้นที่ตั้งอยู่ในที่สูงในเขตโครงการพัฒนาดอยตุงมีประชากรเป็นเจ้าเขาตึงหมดเลยนะครับโดยเป็นเจ้าไทยภูเขาเผ่าอาคาและก็ลาหูรวมทั้งสิ้นก็ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ คนจำนวน ห้าร้อยสี่สิบ หลังคาเรือนซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ยากต่อการเดินทางเข้าไปใช้บริการในพื้นที่ตัวอำเภอจึงมีความจำเป็นต้องมีสถานีอนามัยขนาดใหญ่เพื่อที่จะรองรับโดยสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาได้ก่อสร้างแล้วเสร็จและก็เปิดให้บริการเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยสามสิบหก เนื่องในวโรกาสครบรอบ หกสิบ พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จากนั้นในช่วงบ่ายต่างคณะก็ได้ออกเดินทางมาตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระราชทานหรือว่าสถานีอนามัยพระราชทานตำบลป่าซางอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะติดตามการดำเนินงานพร้อมกับรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะต่างๆรวมถึงให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อให้การดำเนินงานของสถานีอนามัยพระราชทานตำบลป่าซางอำเภอแม่จันทร์เป็นสถานีอนามัยที่มีคุณภาพมาตรฐานมีการดำเนินการด้านสุขภาพให้เป็นที่พึงพอใจแก่ผู้รับบริการนะครับ โดยเมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จมาที่หมู่บ้านป่าห้าตำบลป่าซางอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้มีดำริ ให้จัดตั้งโครงการอาหารหลวงสำเร็จรูปในพระบรมราชานุเคราะห์ แห่งที่สองอำเภอแม่จันทร์ทรงได้เห็นถึงความสำคัญของสุขอนามัยของพี่น้องประชาชนและก็ได้มีพระราชดำรัสแก่ผู้รับสนองพระบรมราชโองการให้พิจารณาถึงปัญหาสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนรวมถึงการพัฒนาดูแลเยาวชนโดยให้สร้างสถานีอนามัยชั้นสองเพื่อให้ชาวบ้านได้รับการแนะนำด้านสุขภาพอนามัยและก็รับการรักษาพยาบาลเบื้องต้นซึ่งได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ดำเนินการก่อสร้างสถานีอนามัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นอาคารเรือนไม้ชั้นเดียวและพระราชทานนามว่าสถานีอนามัยพระราชทานตั้งอยู่ในความรับผิดชอบของทางกระทรวงสาธารณสุขสถานีอนามัยพระราชทานแห่งนี้ก็ได้เปิดให้บริการแก่ประชาชนตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ สำหรับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติดอยตุงและก็สถานีอนามัยพระราชทานตำบลป่าซางอำเภอแม่จันเป็นองค์กรที่ดำเนินงานร่วมกันระหว่างชุมชนประชาชนและองค์กรต่างๆในการบริการด้านสาธารณสุขแบบผสมผสานการมีส่วนร่วมระหว่างบ้านวัดกับสถานีอนามัยเพื่อที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างสะดวกมีคุณภาพและก็เป็น ศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่พร้อมทั้งมีการพัฒนาด้านอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมและภูมิสถาปัตย์ให้มีความร่มรื่นและก็สมพระเกียรติแห่งตนนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวแรกที่เอามานำเสนอให้ทุกทุกท่าน
The Open World เปิดโลก เปิดประเทศ เปิดบ้าน งานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า เดือนเต็ม จะเกิดอะไรในจังหวัดเชียงราย นิทรรศการแสดงผลงานศิลปะของศิลปินระดับโลกจาก ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลกกว่า หกสิบ คน ณ ทุกมุมเมืองของเชียงราย อาทิ หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย วัดร่องขุ่น พิพิธภัณฑ์บ้านดำ ไร่เชิญตะวัน อุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง สิงห์ปาร์คเชียงราย เป็นต้น ศาลาแสดงนิทรรศการของกลุ่มศิลปินและองค์กรต่างๆ ทั้งจากในและต่างประเทศที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงาน เช่น กลุ่มศิลปินแม่ยิงอาร์ติสคอลเลกทีฟ กลุ่มสลาเมืองพาน กลุ่มศิลปินสีน้ำนานาชาติ กลุ่มศิลปินแม่ลาว กลุ่มพุทธศิลป์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นต้น เปิดบ้าน สตูดิโอของศิลปินเมืองเชียงรายอีกกว่า แปดสิบ แห่งทั่วทั้งจังหวัดเชียงราย อาทิ ขัวศิลปะ หอศิลป์ไตยวน ฉลองพินิจสุวรรณ บ้านแก้วฟ้าเกษรสุขเวียงชัย วิทยาฐานกอง เทิง กำธรสีฟ้า พาน เชิดสันดุสิต แม่จัน ณรงเดชสุดใจ เชียงแสน บัญญัติใจคำ แม่สาย กฤษดาบุญริน แม่สวย กิติศักดิ์บุตรดีวง เวียงป่าเป้า จักรพันธ์จันทแบน ขุนตาล จรูนชัยจิต แม่ลาว กิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นในช่วง Thailand Biennale เช่น เทศกาลดนตรีชาติพันธุ์ งานฉายภาพยนตร์ ศิลปะการแสดง ดนตรี และอื่นๆอีกมากมาย ชาวเชียงรายพร้อมใจเปิดบ้านต้อนรับผู้คนจากทั่วประเทศและทั่วโลก
มาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อนะครับในรายการสวัสดีเจียงไฮ้ by เทศบาลตำบลป่าซางช่วงของสนทนาภาษาข่าวไปกันที่อธิบดีกรมการกงสุลและคณะนะครับพบปะหารือข้าราชการร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องความร่วมมือด้านชายแดนกันนะครับแต่ว่าที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายนายอรุณธรรมมงคลอธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศและคณะผู้แทนกรมการกงสุลก็ได้เข้าพบและก็ประชุมหารือร่วมกับนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนางสุภาพันธ์มั่นเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดเชียงรายซึ่งก็ประกอบไปด้วยสำนักงานจังหวัดเชียงรายสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายสำนักงานแรงงานจังหวัดเชียงรายสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงรายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงราย และก็ยังมีในส่วนของหน่วยงานด้านความมั่นคงกอรมนจังหวัดเชียงรายหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากปกครองจังหวัดเชียงรายตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายและก็ตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนนะครับเพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานหรือว่า Standard Operating Procedure นะครับหรือว่า เอส โอ พี ในการให้ความช่วยเหลือและก็อพยพคนไทยที่ตกทุกข์ในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวปิกเข้ามาประเทศไทยผ่านด่านพรมแดนถาวรณอำเภอแม่สายและก็อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายโดยทางอธิบดีกรมการกงสุลนะครับ อธิบดีกรมการกงสุลมีประเด็นหารือที่สนใจในการบูรณาการทำงานร่วมกันในการส่งคนไทยที่เข้าข่ายเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จากประเทศเพื่อนบ้านเข้ารับการคัดกรองตามกลไกการส่งต่อระดับชาตินะครับในจังหวัดเชียงรายอย่างเป็นระบบและก็มีประสิทธิภาพซึ่งจังหวัดเชียงรายได้มีคำสั่งตั้งกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงรายที่หนึ่งเป็นศูนย์บูรณาการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ของจังหวัดเชียงรายโดยที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบตั้งแต่การรับแจ้งเหตุ ด่านหน้าการคัดกรองการส่งต่อความช่วยเหลือและก็เยียวยารวมไปถึงด้านความมั่นคงมีแผนการเตรียมการพื้นที่รองรับในการอพยพหากเกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนอันจะส่งผลกระทบถึงจังหวัดเชียงรายและก็ประเทศไทยนะครับทางนี้นะครับหน่วยงานยังได้มีการหารือร่วมกันถึงปัญหา และก็อุปสรรคในการทำงานโดยกรมการกงสุลได้รับทราบข้อมูลเพื่อที่จะหารือในส่วนที่เกี่ยวข้อง กับแนวทางแก้ไข ให้การบูรณาการทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ เอาไปต่อกันที่เรื่องของการจัดการกับการที่มีร้านจำหน่ายน้ำกระท่อมต่างๆนะครับ ล่าสุดนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็สั่งเปิดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสไร้ท่อมบุกตรวจค้นร้านขายน้ำกระท่อมไร้ใบอนุญาตตั้งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล นอกจากนั้นก็ยังใกล้กับโรงเรียนและก็เปิดให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงกันตัวนะครับ ซึ่งเมื่อเวลา ห้าทุ่มของตะวาวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับภายใต้การดำเนินการของนายพุทธิพงศ์ศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายประเสริฐจิตพรีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและก็นายบัลลังก์ไวยสิริปลัดจังหวัดเชียงรายได้สั่งการให้ที่ทำการปกครองจังหวัดเชียงรายนำโดยนายกองรบกระทุ่มนัดป้องกันจังหวัดเชียงรายผู้ช่วยป้องกันจังหวัดเชียงรายผู้ช่วย หัวหน้านะครับสอปสจังหวัดเชียงรายสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงรายที่หนึ่ง และก็ยังมีนายพิสิทธิ์สันติวงศ์สกุลปลัดอำเภอเมืองเชียงรายสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองเชียงรายที่สามเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายเข้าตรวจสอบร้านขายน้ำท่อมในพื้นที่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายซึ่งตั้งอยู่ใกล้เคียงกับโรงพยาบาลที่พักของโรงพยาบาลและโรงเรียนจากการตรวจสอบก็ปะว่ามีการเปิดให้บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับทีนี้จากการเข้าไปตรวจสอบร้าน ใจแลกใจนะครับอันนี้ชื่อร้านนะครับพบมีผู้ใช้บริการกว่าสามสิบคนนั่งดื่มกินน้ำกระท่อมผสมน้ำหวานแต่งกลิ่นต่างๆภายในร้านจากการสอบถามอาการของผู้มาใช้บริการว่ากินดื่มน้ำกระท่อมแล้วเป็นอย่างไรพ่องแต่แต่ละคนก็จะแสดงอาการเหมือนกันนะครับเช่นเมามึนคึกซึมอันนี้ก็แล้วแต่อาการของแต่ละคนและก็ยังพบมีผู้ใช้บริการนั่งเสพกัญชาบางส่วนกำลังหั่นใบกัญชาเพื่อเสพโดยที่ทางร้านเนี่ยมีตึงเขียงมีตึงมีดมีตึงบ้องกัญชาไว้บริการเลยนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบพบทางร้านมีใบอนุญาตจำหน่ายสมุนไพรควบคุมวงเล็บกัญชาแต่เคยมีการพักใช้ใบอนุญาตมาแล้วหนึ่งครั้งเนื่องจากผิดเงื่อนไขประกาศกระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบภายในร้านพบมีบุคคลแสดงตัวเป็นเจ้าของร้านจำนวนหนึ่งคนแต่จากการตรวจสอบใบอนุญาตบ่พบหนังสือรับรองการแจ้งการสะสมอาหารตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขและมีการจำหน่ายน้ำกระท่อมโดยฝ่าฝืนพระราชบัญญัติอาหารนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจร้านดังกล่าวยังไม่มีการตรวจความ ปลอดภัย ของอาหารและก็ได้ส่งมอบสลากให้กับสำนักงานอาหารและยาตรวจอนุมัติก่อนที่จะนำไปใช้ตามเงื่อนไขของประกาศกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาหารใหม่หรือที่ผลิตเพื่อการส่งออกต่ออันนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวหนึ่งที่เอามานำเสนอให้กับทุกทุกท่านได้ติดตามมาต่อกันที่ข่าวสารในตำบลป่าซางกันพ่องนะครับวันนี้พสกนิกรในพื้นที่ตำบลป่าซางก็เข้าร่วมกิจกรรมโครงการตามรอยพ่อประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการเสด็จเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าซางนะครับ วันนี้ทางเทศบาลตำบลป่าซางร่วมกับสถานีอนามัยพระราชทานหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระราชทานโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สองแม่จันและก็เครือข่ายภาคประชาชนตำบลป่าซางก็ได้จัดกิจกรรมภายใต้โครงการตามรอยพ่อประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดป่าห้าเบญจพัฒนมงคลตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับทางนี้เทศบาลตำบลป่าซางโดยกองการศึกษาได้จัดทำโครงการตามรอยพ่อประจำปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าได้ทรงเสด็จเยี่ยมประชาชนตำบลป่าซางณวัดป่าห้าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยทรงเปิดอาคารหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สองแม่จันสถานีอนามัยพระราชทานและศูนย์โภชนาการเด็กพระราชทานนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็เริ่มด้วยการประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีพระชานุวัฒน์ปัญญาทัตรองเจ้าอาวาส วัดป่าซางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายสุทธิรัตน์แสงเพ็งจันทร์ ปลัดอำเภอแม่จันหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายโชคเอกพานิชยกิจนายกเทศมนตรีตำบลป่าซางนายประเสริฐชุ่มเมืองเย็น รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนายณรงค์ขัดวิชัยกำนันตำบลป่าซางนายระวีชัยมุนมั่งประธานสภาเทศบาลตำบลป่าซางสมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่าซางคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลป่าซางปลัด รองปลัดผู้อำนวยการกองผู้นำชุมชน นายแพทย์สาธารณสุข ทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระราชทานผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใหม่พัฒนาผู้จัดการโรงงาน หลวงอาหารสำเร็จรูปที่สองแม่จันหรือบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดนะครับและก็ยังมีประธานอสมตำบลป่าซาง สมาชิกอสม ชมรมผู้สูงอายุตำบลป่าซางรวมทั้งประสบนิกรชาวตำบลป่าซางก็เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับหลังจากนั้นก็เป็นการประกอบพิธีถวายองค์พระป่าสามัคคีของสถานีอนามัยพระราชทานเนื่องในวันครบรอบ ห้าสิบ ปีของการก่อตั้งเพื่อนำปัจจัยไปจัดซื้อเก้าอี้รอตรวจและก็ปรับปรุงอาคารสถานีอนามัยพระราชทานพิธีมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชน สิบห้า หมู่บ้านและกับพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สิบ รูปตามลำดับนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่เอามานำเสนอในช่วงของสนทนาภาษาข่าวในวันนี้
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เทศบาลตำบลป่าซางกำหนดจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้ พร้อมเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีร่วมแบ่งปันของขวัญให้กับเด็กๆ เทศบาลตำบลป่าซางโดยกองการศึกษากำหนดจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเสริมสร้างความเป็นเลิศสำหรับเด็กในพื้นที่ตำบลป่าซาง ซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของชาติ ให้ได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และสร้างแรงบันดาลใจ กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมในระดับที่สูงขึ้นรวมถึงสนับสนุนให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทสิทธิหน้าที่ของตนเองและสังคม ตลอดจนลดช่องว่างระหว่างวัยผู้ใหญ่และเด็กให้ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีเป้าหมายเด็กในพื้นที่ตำบลป่าซางเข้าร่วมจำนวนประมาณ ห้าร้อย คน ในโอกาสนี้เทศบาลตำบลป่าซาง โดยกองการศึกษาจึงขอเชิญชวนประชาชนและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ร่วมแบ่งปันของขวัญให้กับเด็กๆ โดยบริจาคทุนการศึกษาของขวัญของรางวัล ขนมและอาหารต่างๆ เพื่อนำไปมอบให้กับเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรม ติดต่อบริจาคหรือสนับสนุนการจัดงานได้ที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลป่าซาง ในวันและเวลาราชการตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม หก ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า
มั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
คุณกำลังฟังรายการ สวัสดีเชียงราย by เทศบาลตำบลป่าซาง ผลิตรายการโดย เทศบาลตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ร่วมกับสถานีวิทยุแม่จันเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์